สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้มาพบกับครูปูอีกครั้งหนึ่งนะคะเกี่ยวกับคลิปการปั้นดินน้ำมันนะคะลูกสัปดาห์นี้นะคะครูปูจะมาสอนเกี่ยวกับ บ้านนะคะลูกที่เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ค่ะพร้อมปั้นกันหรือยังคะเด็กๆค่ะเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะดินน้ำมันนะคะแต่ละสีนะคะเด็กๆชอบสีอะไรก็ให้เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบนะคะลูกแล้วเราก็จะมาเริ่มปั้นกันนะคะลูกขั้นตอนแรกนะคะเรามาปั้นรูปตัวบ้านนะคะลูกเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะให้เด็กๆดึงดินน้ำมันนะคะลูก ดึงดินน้ำมันออกมานะคะเด็กๆใช้กล้ามเนื้อมือช่วยกันดึงนะคะลูกดึงเลยค่ะสองข้างเนี้ยดึงเลยให้มันยืดนะลูกให้ดินน้ำมันมันยืดนะคะ ดึงเลยนะคะเพื่อที่จะให้มันเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะลูกดึงออกมาเลยค่ะลูกค่อยๆดึงนะคะค่อยๆดึงให้เด็กบีบด้วยค่ะบีบแล้วก็ดึงออกมาค่ะลูก ดึงนะคะลูกแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบเป็นสี่เหลี่ยมกันนะคะ ตรงไหนค่ะเด็กๆก็ต่อเลยนะคะลูกอ่าดึงออกมาค่ะลูกดึง อ่า เด็กๆพยายามเลยนะคะลูกดึงนะคะค่อยๆดึงอ่าบีบด้วยค่ะบีบบีบด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆดึงดินน้ำมันนะคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ อ่าเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนำขอบสองข้างนี้นะคะ มาต่อติดกันนะคะลูกมาต่อติดกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆนะคะต่อติดกันเลยค่ะลูก ค่ะเห็นไหมคะเด็กๆได้บ้านรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมคะ ค่ะเด็กๆขั้นตอนต่อไปนะคะเรามาทำจั่วบ้านกันนะคะลูกรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ ให้เด็กๆแบ่งดินน้ำมันออกมาสองส่วนนะคะลูกสองส่วนนะคะอ่าทีนี้เด็กๆก็ ขยำดินน้ำมันนะคะขยำดินน้ำมัน ขยำดินน้ำมันแล้วปั้นให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมเลยค่ะลูกปั้นให้เป็นวงกลมเนียนๆเหมือนเดิมเลยนะคะ อ่าพอได้วงกลมแล้วเด็กๆตั้งไว้ก่อนนะคะตั้งไว้ก่อนทีนี้ก็มาทำอีกอันหนึ่งนะคะลูก ให้เป็นวงกลมเหมือนเดิมค่ะ ค่ะเด็กๆได้ดินน้ำมันรูปทรงกลมแล้วนะคะทีนี้เด็กๆมาทำให้เป็นหยดน้ำนะคะลูกอ่าเด็กๆก็หมุนเลยนะคะลูกหมุนดินน้ำมันให้มันเป็นหยดน้ำนะคะ อ่า เป็นหยดน้ำทั้งสองก้อนเลยนะคะลูกเป็นหยดน้ำทั้งสองก้อนเลยนะคะ ค่อยๆนะคะลูกค่อยๆ เสร็จแล้วก็ใช้ฝ่ามือนะคะลูกกด กดลงไปนะคะ ฝ่ามือกดลงไป กดไปนะคะลูก เสร็จแล้วเราจะมาทำเป็นทรงสามเหลี่ยมกันนะคะลูกอ่ะทีนี้ใช้พื้นที่เป็นส่วนประกอบได้นะคะลูกอ่ะช่วยช่วยกัน ให้เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะลูก อ่ะเด็กๆลองทำดูนะคะรูปทรงสามเหลี่ยม ใช้มือดัดด้วยก็ได้ค่ะลูก อ่ารูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ อ่าลูกทรงสามเหลี่ยมหนึ่งรูปแล้วนะคะลูกทีนี้อีกอันหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมค่ะลูกทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะเราได้รูปทรงสามเหลี่ยมสองอันแล้วนะคะเด็กๆค่ะขั้นตอนต่อไปเรามาทำหลังคาบ้านกันนะคะเด็กๆดึงดินน้ำมันนะคะลูกดึงดินน้ำมันยืดออกมา เหมือนขั้นตอนแรกเลยนะคะเด็กๆเหมือนกันเลยค่ะ อ่าทีนี้เราได้รูปทรงหลังคาบ้านแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเรามาทำประตูบ้านกันนะคะลูกประตูบ้านนะคะ อ่าแบ่งดินน้ำมันเหมือนเดิมค่ะลูกปั้นวงกลมนะคะลูกให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะประตูบ้านเราเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะลูก อ่าเราใช้หัวแม่มือบีบนะคะ ให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมหยิบออกมานะคะลูกให้เป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ อ่าได้แล้วนะคะลูกทีนี้เราก็มา ทำลูกบิดประตู วงกลมๆเล็กๆนะคะ ติดไปเลยค่ะลูกปูจะเอาสีเขียวนะคะหน้าต่างสองบานแบ่งดินน้ำมันออกมาไม่ต้องใหญ่มากนะคะลูก สองก้อน อ่าบีบค่ะ อ่าหนึ่งนั่นนะคะได้หน้าต่างหนึ่งอันแล้ว หน้าต่างสองอันแล้วค่ะเด็กๆเราปั้นส่วนประกอบของบ้านครบหมดแล้วนะคะอ่ะเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้คือตัวบ้านนะคะทรงสี่เหลี่ยมนะคะจั่วบ้านทรงสามเหลี่ยมนะคะอันนี้คือหลังคาบ้านทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าประตูแล้วก็หน้าต่างนะคะ ทีนี้เรามาประกอบตัวบ้านกันนะคะเด็กๆค่ะเด็กๆขั้นตอนแรกนะคะเรานำดินน้ำมันรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะมาประกอบกับ สามเหลี่ยมนะคะ มาประกอบกันเลยค่ะลูกดูนะคะอ่าเด็กๆประกอบกันเลยค่ะ อ่าประกอบให้แน่นนะคะเด็กๆทีนี้ก็จับขึ้นมา ก็มาประกอบกับอีกข้างหนึ่งนะคะลูกอ่า จะเราจะได้หลังคาบ้านแล้วนะคะลูก เด็กๆบีบให้แน่นๆนะคะอ่าค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเด็กๆจะนำหลังคาบ้านมาประกอบกับตัวบ้านนะคะ แล้วก็บีบให้ติดกันนะคะลูกบีบให้ติดกันเลยนะคะ บีบให้ติดกันเลยนะคะ ให้หลังคาบ้านกับตัวบ้านติดกันเลยนะคะลูกค่ะเมื่อเด็กๆประกอบหลังคาบ้านกับตัวบ้านเข้าด้วยกันแล้วนะคะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ มาประกอบ ประตูบ้านกับหน้าต่างกันนะคะเด็กๆเอาให้เด็กๆติดประตูบ้านเลยนะคะเสร็จแล้วก็ติดหน้าต่าง ติดหน้าต่างนะคะสองบานที่เด็กเตรียมไว้นะคะ อ่า ค่ะเด็กๆเมื่อเด็กๆปั้นบ้านเสร็จแล้วเห็นไหมคะ สวยไหมคะลูกทีนี้เรามาทบทวนกันดีกว่าว่าเด็กๆได้ปั้นอะไรไปบ้างคะอันดับแรกเลยคือหนึ่งตัวบ้านใช่ไหมคะเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมอันดับสองจั่วบ้านเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะอันดับสาม หลังคาบ้าน รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็ประตู หน้าต่างสองบาน รูปทรงสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้เด็กๆก็ได้ปั้นดินน้ำมันรูปบ้านไปแล้วนะคะสนุกกันไหมคะ อ่าคลิปต่อไป เดี๋ยวมาเจอครูปูกันใหม่นะคะว่าเราจะมาปั้นดินน้ำมันรูปอะไรกันค่ะบ๊ายบายค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะลูกสวัสดีค่ะ